ดว่าชาวบอยส์น่ารักอ่ะ
아, 여기 MC분이 태국어를 하나 가르쳐 주신대요. 요즘 태국에서 가장 유행하는 단어인데
그렇죠. 예.
네, 귀엽다라는 뜻이에요. 나락아.
나라가.
나락아.
ทุกคน 나라가.
โอ้ครับ นะครับเอ้า
ตอนนี้กำลังถามว่าน่ารักอ้ามันคืออะไรกันแน่ <laughs> นะฮะ
นะครับ
ถามดีกว่าว่าสมาชิก CNBLUE เนี่ยได้มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
네, 내일 콘서트를 위해서 특별히 준비하신 게 있으신가요?
네, 아무래도 저희가 저희 콘서트를 여기서 태국에서 처음 하는 거기 때문에 정말 저희의 모든 라이브를 내일 보여드리도록 하겠습니다. 기대 많이 해주세요.
ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทยใช่ไหมคะเพราะเขาเตรียมหลายเพลงมากๆเลยนะคะสำหรับพรุ่งนี้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อย่างอื่นด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกนะคะว่ามันคืออะไร เพราะว่าต้องไปติดตามกันเองพรุ่งนี้อะค่ะ
ครับผมในเรื่องนี้ติดตามกันให้ดีกับคอนเสิร์ตนะครับ ช่วงนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยฮะคงได้พบ CNBLUE จากผลงานประเทศญี่ปุ่นก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ทราบว่าจะมีแผนแบบกลับมาทำงานที่เกาหลีเป็นเพลงเกาหลีซิงเกิลเกาหลีออกมาปล่อยให้แฟนๆชาวบอยส์ได้ฟังอีกเมื่อไหร่ฮะ
네, 요즘 주로 일본에서 활동을 하고 계신데 한국에서 앨범은 언제쯤 나올까요?
한국 앨범은 지금 계속 준비 중인데 3월 달로 생각하고 있습니다. 네.
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็อัลบั้มนะคะก็ใกล้ออกมาแล้วนะคะคิดว่าน่าจะมีนานี้นะคะคงจะได้ฟังเพลงอัลบั้มใหม่ของ CNBLUE นะคะเพราะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงอัดเสียงอยู่นะคะ
นี่ได้ฟังกันแน่นอนนะฮะ
นะครับนะฮะนอกจากผลงานเพลงแล้วนะครับ ก็หนุ่มๆเขาก็ เรียกได้ว่าไปแสดงละครด้วยนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาก็มีเรื่อง Heartstring นะครับ อยากทราบว่าระหว่างงานละครกับงานดนตรีชอบอันไหนมากกว่ากัน
네, 이제 CNBLUE 분들은 요즘 노래도 하시고 연기도 하시잖아요. 노래랑 연기랑 어떤 걸 더 좋아하세요?
야, 역시 저희는 밴드이기 때문에 무대에서 노래하는 게 가장 즐겁고요. 그리고 또 개인으로 연기를 하는 것도 저희도 굉장히 좋아하고 있고 열심히 하고 있으니까 뭐 무대에서는 저희 CNBLUE의 멋진 모습을 봐주시고 그리고 드라마에서는 저희 개개인의 멋진 활동을 많이 봐주셨으면 좋겠습니다.
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะ CNBLUE ยังเป็นวง band แล้วก็เป็นนักร้องอยู่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาชอบร้องเพลงมากกว่า
ครับผม
แล้วก็แบบที่เล่นดนตรีมากกว่านะคะ แต่ว่า คือถ้าแบบทุกคนชอบตอนที่เขาแสดงด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีผลงานทางการแสดงมากขึ้นนะคะ แต่ว่าคืออยากให้แบบทุกๆคนนะคะแบบให้ชมหลายด้านของ CNBLUE อะค่ะว่าเพราะว่าแบบ CNBLUE มีทั้งเสน่ห์ตอนที่ร้องเพลง แล้วก็
ครับผม
มีเสน่ห์ตอนแสดงด้วยนะคะ อยากให้ทุกๆคนชอบทั้งสองมุมของ CNBLUE นะคะ
เรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงฮะไม่ว่าแต่ละคนนะฮะจะมีผลงานอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าชาวบอยติดตามกันแน่นอนใช่ไหมครับ นี
สุดย่อดมากชาวบอยไทยแลนด์นะครับ ทราบมาว่า CNBLUE นะครับมีโอกาสได้เล่นกับวง พี่น้องร่วมค่ายอย่าง FT Island ด้วยนะฮะที่ลอสแองเจลิสนะฮะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของพวกเรา
네, 얼마 전에 FT 아일랜드 분들과 로스앤젤레스에서 같이 공연을 했다고 들었어요.
ครับ
어떠셨나요, 그때?
아, 아직 안 했는데, 예. LA에서 저희가 공연을 하게 돼요. 그래가지고 지금 저희도 LA 연습도 계속 하고 있고, 하지만 일단은 오늘 이번 태국에 있는 동안 태국에서 저희의 모든 것을 다 바치고 가겠습니다.
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่า <laughs> เร็วๆนี้เขาจะเล่นที่ลอสแอนเจลิสกับ FT Island นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะทั้งสองวงนะคะ ก็กำลังซ้อมอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ คือกำลังเตรียมตัวที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตร่วมกันนะฮะที่สหรัฐนั่นเอง
จะมีโอกาสได้เห็นแบบนั้นที่ประเทศไทยบ้างไหมฮะ
นะครับ
그러면은 나중에 태국에서도 FT 아일랜드랑 CNBLUE가 같이 공연할 수 있는 걸 볼 수 있을까요?
아, 진짜 저희는 정말 하고 싶어요. 오늘 너무 재밌고 저희 오늘 도착했는데 아, 너무나 이렇게 많은 분들 오셔서 행복하네요. 꼭 하고 싶습니다.
ค่ะก็จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสนะคะ อยากจะมาเล่นที่เมืองไทยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเรียกพวกเขาทั้งสองวงด้วยนะคะ จะได้มาเจอกับแฟนเพลงชาวไทยค่ะ
ครับผม ผมขอถามนิดนึงนะฮะ
ครับ
เนื่องจากครั้งแล้วเราได้เจอกันผมก็ถามเขาไปแล้วนะฮะว่าดูแลแฟนผมเป็นยังไงบ้างนะฮะ ว่าตอนนี้เนี่ย จบไปแล้วเนี่ยรายการเนี่ยยังได้เจอกันบ้างไหม ตอนฮยอนของผมเนี่ย
이분이 저번에 태국에 오셨을 때 한번 인터뷰 하신 적이 있으시대요.
เห็นไหมเขาจำได้ด้วย
근 데 이분 이 소 녀시대도 너무 좋아해서 그때 소녀시대 잘 좀 부탁드린다고 한 적이 있었는데 <laughs> 그때 얘기 전달해 주셨는지 궁금하시대요.
아, 그럼요. 당연하죠. 네.
ค่ะเขาบอกว่าฝากบอก Girls' Generation ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
네, 그럼요.
นี่เขาฝั่งนี้เขามีติดตามกันเยอะนะฮะ
네.
บอกว่าแฟนๆฝั่งนี้นะฮะที่แบบติดตามยงซอใช่ไหมเยอะมากๆ
팬 분들이 그 용서 커플을 너무 아직도 너무 응원하고 있대요.
와, 지금 용서 커플 끝난 지가 1년이 넘었어요. 1년이 넘었는데도 이렇게 큰 사랑해 주셔서 감사드리고, 네. 앞으로도 저도 멋진 모습 많이 봐주세요. 네.
ก็จริงๆแล้วตอนนี้นะคะยงซอ couple นะคะก็คือเหมือนกับว่าพวกเขาแบบจบรายการไปปีหนึ่งแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ให้กำลังใจกับคุณยงฮวาดีกว่านะคะ
ครับ พอแล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ฮะคอนเสิร์ตเขาจัดเต็มแน่นอนผมถามหน่อยดีกว่าว่าพรุ่งนี้เนี่ยเตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วนะฮะ เซอร์ไพรส์ที่พรุ่งนี้ต้องรอลุ้นใช่ไหมมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆชาวบอยส์นี่บ้างฮะ
그러면은 마지막으로 내일 팬분들한테 많이 오시라고 콘서트 한마디 해주세요.
일단 저희 내일 콘서트가 열릴 예정입니다. 여러분들 모두 오셔서 재밌게 즐기셨으면 좋겠고, 그리고 또 내일 콘서트가 끝나더라도 앞으로도 좋은 활동 모습 보여드리겠으니까 많이 기대해 주시고
น่ารักอะ นี่คุณไปสอนคำนี้ครับเดี๋ยวนี้
ผมไหมครับ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะก็จะมีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ
ครับ
CNBLUE ครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกๆคนมาให้กำลังใจกับ CNBLUE มากๆนะคะ เพราะว่าพวกเขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาต้องสนุกเต็มที่แน่นอนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมาสนุกกับ CNBLUE เต็มที่ด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้แม้ว่ามีคอนเสิร์ตแค่วันเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าอัลบั้มใหม่ของ CNBLUE ก็จะออกเดือนมีนานะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของ CNBLUE ด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับติดตามให้ดีแล้วกันทั้งพรุ่งนี้และอัลบั้มต่อไปนะครับของวง CNBLUE นั่นเองนะฮะตอนนี้เราก็พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วมาถึงเรื่องดีๆบ้างดีกว่าครับพี่ดอท
ครับผมแน่นอนนะครับพวกเขาทั้ง 4 คนนะฮะ4หนุ่ม CNBLUE ของเรานะฮะก็ใจบุญด้วยนะครับ อย่างที่เราได้ทราบกันก็คือพวกเขาเนี่ยมอบเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็นำมาประมูลนะฮะเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองนะครับ ผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาอาสายามยากนั่นเองสภากาชาดไทยนะฮะซึ่งก็เปิดประมูลกันไปแล้วนะครับ ก็มียอดกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะ เป็นการมอบนะมอบเสื้อนะครับ ให้กับผู้ที่ประมูลทั้ง 4 ท่านนะฮะที่ประมูลกับเราแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราต้องขอเรียนเชิญทั้ง 4 ท่าน นะครับที่นี้
ทีละ ครับผมเราจะมอบกันทีละคนบนเวทีนี้เลย
ใช่ครับผม
นะฮะ
อ่ะเรามอบกันเลยดีกว่านะครับสำหรับท่านแรกนะครับ
ท่านแรกผมขอเป็นนี่ดีกว่านะฮะเสื้อของนักร้องนำเลยนะฮะเสื้อตัวที่หนึ่งของจ้องโยงฮวานะครับมอบให้กับคุณบุญนานั่นเองนะฮะบุญญา
ครับผม